เอาละ สวัสดีนะครับทุกคนกลับมาอีกครั้งกับ Channel PunzaHoney นะครับ อยู่กันอีกครั้งกับเกม Bloons Td ภาค หก ครับผม จากคราวก่อนเนี่ยที่เราได้ทำการใช้เจ้านี่เลย Engineer สายล่าง เอ็ก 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 แอล Trap เก็บ Trap แบบเต็มที่ เป็นตัวหลักในการทำลายบลูนแล้วก็ได้เงินด้วย ทำหน้าที่ได้สวยมากๆ ในวันนี้นะครับจะถึงอีกหนึ่งหนึ่งซีรีส์ของ Advanced Challenge ที่ชื่อด่านว่า A Missing Decamo Explosion Radius นั่นเองนะครับ โอ้กดเยอะแยะเลยเนี่ย อะไรมั่งเนี่ย ขอดูหน่อยให้เล่น สองตัว ห้ามขายทุกตัวเป็นพังตัวแล้วก็เป็น regen regen rate สูงมาก เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ฮะให้กด ability ได้ ข้อนี้ต้องจำเอาไว้ให้ดี ให้กด ability ได้ แล้วก็ Ceramic เอช พี น้อยมาก แต่ว่าเพราะมันน้อยมาก มัน regen ได้มากเหมือนกัน น่ากลัว ข้อนี้น่ากลัว แล้วศัตรูเป็นพังตัว หลาย ๆ ตัวจะใช้ไม่ได้ หนึ่ง ผมต้องหาตัวที่ทำลายพังตัว หรือว่าสามารถฆ่าพังตัวได้ด้วยตัวเองก่อน ไปไปลุยกันก่อน ด่านนี้ มันมันมาพูดถึง ability cooldown ผมว่ามันน่าจะเป็นตัวตัดให้เราไม่สามารถใช้ ability ได้ แน่นอนเราดูก่อนก็ได้ ศัตรูมันช้ามากครับ แต่มันหนามาก แค่นี้เอง แค่นี้นี่นี่คือก้อนที่เราต้องสู้ ผมอยากลองบางอย่างจัง ผมอยากลอง Bloon Liquefier แล้วก็ใช้เจ้าเนี่ยทำลายพังตัว แต่ว่าต้องเลือกหน่อยนะ ตรงเนี้ยยิง พอแล้วไหมนายไม่ต้องยิงแล้วมั้ยรู้สึกว่านายยิงแล้วมัน regen เยอะเหลือเกิน คือหน้าที่ของนายแค่ยิงอุ้ยมันมัน regen มันละลายไม่ตายครับ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันตายหรือมันไม่ตาย อันนี้ผมไม่รู้ เดี๋ยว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  มันมันไม่มันตายหรือเปล่า เอาใหม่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 ผมรู้สึกว่า ผมรู้สึกว่าเกือบใช่ แต่ว่ามันช้ามากใช่ไหมล่ะ ผมเอาวันนี้คู่กับล่าง แค่นี้พอ แล้วก็เอานายเนี่ยแหละ เฮ้ยเงินไม่พอ เฮ้ยเดี๋ยว อ๋อ มันมี tier จำกัด restart restart มันจำกัด tier อีกเหรอเนี่ย มันยังไม่พอใจอีกเหรอ Stickier Glue ครับ เอาเป็นแค่นี้พอแล้วก็เจ้านี่เอาเป็น tier สามดูเงินน่าจะไม่พอขาดไปยี่สิบ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ตัวนี้ครับ วางลงไป น้ำยาต้องเต็มที่ครับ เอา Bigger อันนี้ก็ได้ แล้วก็ เจ้านี่ up อีกสาม tier เฮ้ยมันใช้เงินพอดีนี่หว่าผมเพิ่งสังเกต ใช่แน่ อ่ะ รอให้มันมา สิ่งที่เราต้องทำคืออะไรรู้ไหม ให้มันยิงแค่นัดเดียวพอครับ แค่นี้พอ ไม่ต้องไม่ต้องยิงแล้วไปยิงไกลๆ นายมีหน้าที่จบแล้วหน้าที่ของเขาคือจบแล้วครับคือยิงให้มันติด ทำลายพังตัวได้คือพอแล้วที่เหลือก็คือให้ เจ้านี่เขาละลายเอาเฮ้ยแต่จริงๆแล้วมันมีเวลามากกว่านั้นนะ ถ้าผม ถ้าผมให้มันละลายทิ้งตั้งแต่แรกๆก็ได้เหมือนกัน ผมว่ามันใช่แต่มันอยู่ที่ตำแหน่ง มันอยู่ที่ตำแหน่งละ ตำแหน่งที่ได้เหรอเพราะมันยังเหลือเยอะมากเลย มันตายแหละมันคงตายแหละเท่าที่ดูมาแต่เงินก็ใช้พอดีเป๊ะเลย ถ้ามันเหลือไม่เยอะนะผมจะพอผมจะพอ conclusion ได้ ประเด็นมันอยู่ที่ว่า น้ำยาตัวเนี้ยมันละลายมันละลายตายนั่นแหละอันนั้นคือข้อดี ไม่ว่าจะไว้ล่างยังไงมันก็ไม่มีทางที่จะยิงไปถึงข้างล่างนั่นอยู่แล้วลองไว้ข้างบนไม่ข้างล่างยังพอได้อยู่มันพอมีประโยชน์ทั้งที่ทั้งสองที่ เราเพิ่มสิ่งนี้มาแล้วก็นี่ใช่ไหมอันนี้เปลี่ยนเป็น strong แล้วก็ mortar mortar เนี่ยทำหน้าที่แค่อย่างเดียวพอคือยิงทำลายพังตัว จะให้มันยิงแต่แรกๆเลย แค่นี้พอ พอ ว่ามันพัง เฮ้ยเดี๋ยว มันกลายเป็นหนาตักเลยอะ มันคือสิ่งแลกเปลี่ยนที่เราต้องทำหรือเปล่า คือมัน regen ไง ปัญหามันคือมัน regen กลับมาไงและเยอะด้วย หนาปากเลย มีใครที่ทำให้มองเห็นพังตัวได้ดีกว่านี้ไหม คือ เอช พี มันต่ำอะ Signal Flare มีใครที่ทำลายพังตัวได้อีก ที่ง่ายๆดีๆจริงๆอ่ะนินจาแต่มันถูกล็อกไว้ไง มันต้องเป็นเจ้านี่นี่แหละแต่ว่า Birdie Stuff เนี่ยทำให้ผมแบบเกลียดมันมากอะ หรือว่า ผมอยากลองบางอย่างถ้าเรายิงใช่ไหมวิเราขายไม่ได้ด้วย แต่มันพัง คือถ้าให้มันยิงเรื่อยๆนะมันจะหนาหนาแบบไม่มีสิ้นสุดเลยอะ restart ก่อนอ่า Blue Liquefier ถ้าทางน่าจะใช่ นี่คือตัวขยี้ของเรา หรือว่ามันต้องยิงคู่กันกับเจ้านี่ตอนที่มันละลายตอนแรกที่เราทำถูกแล้วประมาณนั้นหรือเปล่าไม่แน่ใจลองดูอีกทีหนึ่ง นายยิงไปก็ไม่มีประโยชน์ โอเค ไม่ได้อ่ะหนาอยู่เลยอ่ะต้องเล่นตัวอื่นแหละ แต่แต่ราคามันใช่หรือว่าลอง Balloon Impact อ่ะผมว่า Balloon Impact ไม่พอ เพราะว่าถ้าเราไม่ฆ่ามันให้ตายในทีเดียวมันจะ regen กลับมาอย่างนั้นจะมีอีกตัวหนึ่งที่น่าลองคือ Blade Maelstrom เจ้านี้ก็น่าลอง แต่มันหนามากเลยนะ เราจะกด skill ได้หลายครั้งหรือเปล่า หนาเกินไป ต้องเป็นเจ้านี่แหละในการทำลายพรางตัว แต่จะทำยังไงให้การ regen ของมันน้อย ลองใช้ไม่ได้ผมว่า Blade Maelstrom อะเวลามันใช้แล้วมันไม่ตายหรอก ลองใช้อย่างอื่น ถ้าเราคิดจะใช้อย่างอื่นเจ้านี่ทำลายพรางตัวได้และเงินพอดีเป๊ะเลยอะมันสงสัยอะตอนที่เงินมันพอดีอะ นี่มันต้องเป็นสายนี้ด้วยนะ แล้วการทำลายพรางตัวของมันอะคือมันไปโดน Birdie Staff ไงผมไม่อยากให้ Birdie Staff มันมาเกี่ยวข้องอะ แต่ผมจะทำยังไงครับหรือว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหรือว่า เอ้ยไอเราเคยเจอสิ่งนี้อยู่ การทำลายพรางตัวของมันอะ กับวงของ Birdie Stuff อะมันแตกต่างกัน มันเป็นเป็นคนละวงกัน หรือเราสามารถที่จะ โจมตีแบบเฉียดๆอะคือไม่ให้ไม่ให้มันโดนอะแต่ให้มันทำลายพรางตัวให้เราอะ ลองดูครับ มันจะคือเฉียดๆอะ นั่นแหละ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 เราทำลายพรางตัวมันแล้ว ขออีกทีหนึ่งนะ น่าจะใช่น่าจะใช่น่าจะใช่ combo ยิงแบบเฉียดๆมันไม่มีการ regen ใดๆทั้งสิ้นแล้วด่านเนี้ย yes ใช่ <laughs> โอ้สุดยอดการยิงแบบเฉียดๆอย่างที่ผมรู้วงทำลายพรางตัวกับวงเผามันแตกต่างกัน โอ้ยล้ำ genius อือหือใช้ได้ครับได้รางวัลเป็น เจ้ากึ่งกึ่งจะเป็นจักรนอตนะผมจำชื่อ tier นี้ไม่ได้ เฮ้ย Catapult มั้ง Spike Opal โอ้สุดยอดเลยอ่ะโอ้โห ชอบชอบชอบ อย่างที่เรารู้ๆกันนั่นแหละ <laughs> จริงๆอ่ะมันก็ไม่ใช่เรื่องสำคัญมากที่จะรู้ใช่ปะล่ะ สิ่งเนี้ยมันจะมีวงของมันอยู่ แต่วงวงตีเผาอ่ะมันก็คือวงที่มันยิงแล้วระเบิดใช่ปะล่ะแต่วงทำลายพรางตัวมันคนละวงกัน โอ้ยผมชอบมากเลยอ่ะล้ำ ล้ำมากด่านนี้ แล้วที่เหลือเราใช้เงินถูกต้องแล้วแล้วพอเราเริ่มเนี่ยนะผมเลยยิงแบบใกล้ๆไงไม่ให้มันโดนเดี๋ยวผมอยากรู้ว่าวงมันประมาณไหน ตรงนี้ยังไม่โดน ตรงนี้โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วแค่นี้ก็โดนแล้วเนี่ยแค่นี้ก็โดนแล้วมันโดนทำลายพรางตัวไปแบบไม่ regen พอมันไม่ regen จำนวนของมันหายไปเยอะมาก แล้วมันก็เลยถูกละลายทิ้งง่ายๆ ด่านนี้หลักแหลม เจ๋ง มากๆ ผมให้ด่านนี้เต็มสิบเลย ใช้ได้ คือผมก็ฟลุกเกินที่แบบว่าเงินเหลือศูนย์ tier เหลือศูนย์ผมไม่รู้ตัว ว่าเงินมันศูนย์ tier ศูนย์ up มาพอดีเป๊ะๆตั้งแต่แรกเลย โอ้ที่เหลือคือแบบ ที่เหลือคือแบบสุดยอดจริงอะผมชอบผมชอบด่านที่แบบว่ารอเอ๊ะแบบเนี้ย คือ เพราะทุกอย่างมันพอดีเงินศูนย์ tier ศูนย์มันทำให้ผมรู้สึกว่ามันต้องไปกับไอ้พวกนี้เท่านั้นแหละ แต่เราจะทำยังไงกับการทำลายพังตัวให้มันแบบ ไม่ไปเผาอะแล้วก็คิดอยู่พอคิดไปคิดว่าอ๋อจำได้แล้ววงมันต่างกันนี่ แค่นั้นเท่านั้นเอง unlock จุดนั้นทีแบบสนุกขึ้นมาทันทีเลยครับ ประมาณนี้ครับผม โอเคครับทุกคนก็ถ้าชอบคลิปนี้กันนะอย่าลืมที่จะกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆที่จะมาต่อจากนี้นั่นเอง ส่วนการเล่นในครั้งนี้ผมPunzaHoneyยังต้องขอขอบพระคุณในการรับชมมากๆเลยครับ และก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้านะ สวัสดีครับผม